เอาละครับก้มกราบงามๆและตามด้วยคำว่าสวัสดีนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ AXiiT และก็เกม Genshin Impact ครับไหนๆก็ขึ้นปีใหม่ สองห้าหกสี่ แล้วนะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะและผม AXiiT ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่คอยสนับสนุนมาตลอดตั้งแต่ผมเริ่มทำคลิปเลยนะจนตอนนี้นะครับมียอด Subscribe ถึง หนึ่งพัน คนแล้วนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับและในปีนี้นะครับผมเชื่อว่าเกม Genshin Impact เนี่ยยังมีตัวละครอีกมากมายที่รอเพื่อนๆอยู่แต่ก่อนจะไปพูดถึงตัวละครใหม่ๆเหล่านี้นะครับผมขอย้อนกลับไปปีที่แล้วก่อนละกันเพราะในปีที่แล้วนะครับก็มีตัวละครมากหน้าหลายตาให้เราได้เล่นกันมากมายเลยนะซึ่งจะให้ผมพูดถึงความเก่งและความน่าเล่นของทุกตัวละครเลยก็ไม่ไหวนะครับเพราะงั้นในคลิปนี้ผมขอทำเป็น
세 계의 진 실은 도대 체 뭘까?
top 5 ตัวละครที่น่าเล่นที่สุดในปี สองพันยี่สิบ ละกันและนี่ก็คือ top 5 ในแบบของผม AXiiT ครับ เริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับอันดับที่ห้าผมขอยกให้เจ้เป่ยละกันคือไม่ต้องพูดถึงรูปแบบการเล่นหรอกเอาแค่การออกแบบตัวละครนี่ก็ถือว่า The Best แล้วนะครับแต่ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะรูปแบบการเล่นของเจ้ก็ถือว่างานดีเรียกว่า The Best ได้เหมือนกันเลยนะครับทั้งการรุกที่รุนแรงดั่งสายฟ้าฟาดหรือการตั้งรับสวนกลับแบบเด็ดขาดเจ้ก็สามารถทำได้ดีทั้งคู่เลยนะครับต้องขอบคุณสกิล E ของเจ้ Tide Caller นั่นเองเพราะถ้าหากเราใช้สกิลนี้ได้ถูกจังหวะแล้วเนี่ยปาดหน้ามอนทีนึงนี่ถึงกับสั่นเลยนะและถึงแม้ว่าเจ้จะมีตำแหน่งเป็น main ดี พี เอส ก็เถอะแต่เราก็สามารถพลิกแพลงเจ้มาเป็นตำแหน่ง support ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าท่าไม้ตายของเจ้นี่แหมทำ damage ได้จัดจ้านมากเลยนะฮะถึงจะมีข้อเสียด้านการใช้พลังงานที่เยอะมากๆแต่ผลตอบแทนที่ได้กลับมานี่ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับและด้วยความสามารถของตัวละครที่สุดเฟี้ยวแบบนี้มารวมกับความแซ่บของการออกแบบตัวละครแล้วแล้วก็โอ้โหต้องถูกใจใครหลายๆคนอย่างแน่นอนจริงไหมล่ะครับ อันดับที่สี่นะครับผมขอยกให้น้อง Keqing ละกันถึงแม้ว่า ไอ ดี หลักผมจะไม่มีตัวน้องนะแต่ผมก็ได้มีโอกาสได้ลองเล่นตัวน้องมาแล้วนะครับคงจะไม่มากเกินไปนะครับถ้าผมจะมอบตำแหน่งนักดาบ ดี พี เอส of the Year ให้น้องเพราะว่าเรื่องการทำ ดี พี เอส ของน้องนี่โอ้โหผู้เล่นหลายๆคนต่างยกให้เป็น The Best เลยนะครับทั้งการชาร์จโจมตีที่หนักหน่วงไหนจะสกิล E ของน้องอีก Stellar Restoration ซึ่งเป็นสกิลที่ทำ damage ได้ดีนะครับแถมมี cooldown สั้นด้วยหรือจะท่าไม้ตายของน้องนะครับ Starward Sword ที่สามารถโจมตีได้รวดเร็วและรุนแรงดั่งสายฟ้าฟาดแถมใช้พลังงานน้อยและ cooldown สั้นอีกพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับตำแหน่งนักดาบ ดี พี เอส of the Year มันจะเป็นของใครไปได้ล่ะนี่ยังไม่นับการดีไซน์ตัวละครที่ทำได้แบบโอ้โหเฉียบขาดจริงๆครับใครเห็นน้องแล้วไม่หลงรักเนี่ยคงต้องไปตรวจสายตากันบ้างแล้วล่ะ อันดับที่สามนะครับ ผมขอยกให้น้อง Albedo ละกัน อาจจะเป็นเพราะว่ามาถูกจังหวะด้วยแหละครับ เพราะว่าก่อนหน้าที่น้องจะมาเนี่ย เฮียจงลี่ที่เป็นเทพหินมาก่อนก็โดนยำซะ อื้อหือ เละ เละเลย ถึงแม้ว่าพี่หมีของเราจะ buff เฮียเรียบร้อยแล้วนะ แต่กว่าเฮียจะได้ buff จริงๆเนี่ยก็ patch ตั้ง หนึ่งจุดสาม นู่นแน่ ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าข่าว buff ของเฮียกับการมาของน้องเนี่ยอันไหนมาก่อนกัน แต่ในตอนแรกที่น้องมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นกระแสมากๆเลยนะ เพราะว่าอย่างน้อยน้องก็ได้รับคำชมจากผู้เล่นหลายๆคนนะครับ ทั้งตำแหน่งในทีมที่เป็น sub ดี พี เอส ที่สามารถช่วยทำ damage เสริมได้ดีมากๆ และยังสามารถสร้างโล่ไปในเวลาเดียวกันได้อีก เพราะว่าเอฟเฟกต์การตกผลึกของธาตุหินนั่นเองครับ โอ้โห หล่อดีมีประโยชน์ขนาดนี้ไม่มีติด ไอ ดี ไว้มันก็ไม่ได้แล้วมั้งครับ อันดับที่สองนะครับ ขอยกให้ตัวละครตัวนี้เลย Tartaglia ครับ หรือว่า Childe นั่นเอง คือคุณ Childe เนี่ยเป็นตัวละครตำแหน่ง ดี พี เอส อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ ไอ ดี หลักผมไม่มี ซึ่งเสียดายมากๆเลยครับ ถ้าคุณ Childe ลงตู้รอบหน้านะครับ ยังไงก็ต้องมีติด ไอ ดี แล้วแหละ ด้วยความสามารถของ Childe นะครับ ที่สามารถรีด damage ได้อย่างรวดเร็วและรุนแรงมากๆ และสามารถสับเปลี่ยน stance ได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นโจมตีระยะไกลหรือว่าโจมตีระยะใกล้ จาก skill E Foul Legacy นั่นเองทำให้รูปแบบการเล่นของคุณ Childe สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาและมีความหลากหลายในการเล่นมากๆ และยิ่งได้ combo กับ sub ดี พี เอส ที่สามารถ summon มอนออกมาได้อย่างน้องฟิชหรือว่า Albedo นะครับ บอกได้คำเดียวเลยครับว่า damage เนี่ยไหลเป็นน้ำของจริงเลย ยังครับยังไม่จบยังมีท่าไม้ตายนามว่าเฮวอกที่โอ้โหแรงมากๆ และยิ่งโหดไปอีกนะครับ ถ้าหากเราทำให้เกิด combo ระเหยได้ เรียกได้ว่าปาดทีนี่มอนหายหมดยกแก๊งเลยนะสำหรับผมแล้วนะฮะ คุณ Childe เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครเลยที่ต้องมีติด ไอ ดี ไว้จริงๆ ลงตัวรอบหน้าเจอกันนะคุณชาย และก็มาถึงอันดับหนึ่งนะครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ สาเหตุที่ตัวละครตัวนี้ได้อันดับที่หนึ่งของผมเนี่ย เป็นเพราะว่าความจับฉ่ายของเขานั่นเองครับ พูดมาขนาดนี้แล้วนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือน้อง Bennett นั่นเอง คือ Bennett ตามเนื้อเรื่องในเกมเนี่ย ถือว่าเป็นนักผจญภัยหนุ่มที่ดวงโคตรแย่เลยนะครับ ถามว่าแย่แค่ไหน เอาเป็นว่าคุณผู้ชมไปดูวันเกิดของเขาแล้วกันครับ แค่วันเกิดของเขานะครับ สี่ ปีถึงจะครบรอบหนึ่งขวบเนี่ยมันก็แย่พอแล้วล่ะ แต่ในความดวงซวยของน้องเนี่ยก็มีความสุดยอดอยู่ในตัวนะ นั่นก็คือความจับฉ่ายที่ผมพูดไว้ตั้งแต่แรกนั่นแหละ คือน้องเนี่ยเป็นทุกอย่างจริงๆนะ ใช้คำว่าทุกอย่างจริงๆนะ ซึ่งความทุกอย่างนี้นะครับ มันจบที่ skill เดียวเลยครับ นั่นก็คือท่าไม้ตายของเขา Fantastic Voyage นั่นเองครับ skill ท่าไม้ตายอะไรมันจะ โอ พี ขนาดนี้ครับ heal ก็ได้ เพิ่ม damage ให้ตี้ก็ได้ แถมลบเอฟเฟกต์น้ำแข็งได้อีก มี cooldown แค่ สิบห้า วิแต่อยู่ได้นาน สิบสอง วิ โอ้โห ไม่เรียกว่า โอ พี แล้วจะเรียกว่าอะไรครับคุณผู้ชม และถ้าหากอยากจะ โอ พี มากขึ้นไปกว่านี้อีก ก็แนะนำให้ปลดกลุ่มดาวแค่กลุ่มเดียวก็พอครับ รับรอง โอ พี สมใจแน่ๆ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมน้อง Bennett เป็นอีกหนึ่งตัวละครเลยนะครับ ที่ผมกล้าพูดเลยว่าถ้าไม่มีติด ไอ ดี ไว้เนี่ย ถือว่าเสียหายมากๆเลยนะ และนี่ก็คือ top five ตัวละครน่าเล่นที่สุดในปี สองพันยี่สิบ ของผมนะครับ ทีนี้ก็ถึงตาที่เพื่อนๆจะต้องจัดอันดับตัวละครบ้างแล้วล่ะครับ และก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ จะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ และก็ฝากเพื่อนๆชาวเกนชินนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องผมไว้นะฮะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเกม Genshin Impact นะครับ สำหรับวันนี้แล้วนะครับผม AXiiT ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ก้มกราบงามๆและตามด้วยคำว่าสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับ